เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
นิตยสารมหาลาภนะครับ รอบของวันที่ 16 เมษายน 2567 นำมาฝากครับ ใบแรกเป็นใบปกนะครับ ให้เด่น 3 กับเด่น 6 มา 31 35 39 60 67 68 ก็จะมีชุด 3 ตัวนะครับ 345 064 621 และ 239 ครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของ ชุดรางวัลที่ 1 นะครับ แล้วก็ชุดเลขท้าย 2 ตัวนะครับ ตามนั้นเลยหลัก 10 หลักหน่วยนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นเลขผีบอกนะครับ ให้ 53 71 58 74 ชุด 358 และ 474 ครับ ส่วนใบนี้จะเป็นเลขคัมภีร์หวยนะครับ ให้เด่น 8 รอง 4 มา 80 85 87 82 81 40 45 47 42 41 41 นะครับ ให้ชุดเหนือใต้มา 780 785 787 782 781 741 742 747 745 และ 740 ฟันธงนะครับ ให้เด่น 7 73 72 71 เด่น 8 83 81 80 ตัวเด่นนะครับจะเป็นเด่น 3 3 5 8 8 5 6 6 4 5 6 5 3 รอง 6 กับ 5 ครับ 39 38 37 58 61 67 65 และก็ 54 นะครับสำหรับฟันธง ไปต่อไปครับเป็นฟ้าประทานนะครับ ให้ เด่น 7 เด่น 5 รอง 7 นะครับ ชุดเหนือใต้ 59 50 58 54 69 60 68 64 79 70 78 และก็ 74 ครับ ใบต่อไปนะครับ ใบนี้จะเป็นเลขเหล็กไหลนะครับ ให้เด่น 1 รอง 2 ชุดเหนือใต้ครับ 10 13 15 19 0 7 3 7 5 7 9 2 0 2 3 2 5 2 9 ชุด 2 1 3 2 1 9 2 9 2 3 9 2 0 นะครับของอาจารย์บุญหลาย อาจารย์เจ้าพ่อมหาลาภนะครับให้ เด่น 6 รอง 4 กับ 7 ครับ 4 7 1 7 4 6 6 2 4 4 2 8 6 1 4 6 4 8 6 8 6 7 6 4 6 1 6 4 9 4 8 4 2 4 1 7 8 7 6 7 4 และก็ 72 ต่อไปนะครับเป็นมหาเลขธงชัยนะครับ ให้เด่น 9 รอง 6 ชุดเหนือใต้ของแม่วันนะครับ 93 90 91 97 98 53 50 51 57 58 63 60 61 67 และก็ 68 นะครับ เส้นทางรวยครับเด่น 1 13 และ 16 เซียนนะครับเลขเหนือเซียนจะเป็นเด่น 5 51 53 57 เลขพ่อแก่ครับให้เด่น 7 กับเด่น 3 7 3 5 2 3 9 2 7 0 9 3 4 3 6 2 ส่วนในวงกลมจะเป็น 5 1 7 9 และก็ 3 ครับ ใบต่อไปนะครับเป็น อาจารย์เทพ สถาพรนะครับให้เด่น 2 กับเด่น 1 มา 2 0 1 2 1 6 2 5 2 7 5 และ 6 1 3 ฟันธงนะครับให้เด่น 6 6 0 6 2 และก็ 6 7 ฟ้าสั่งรวยครับเด่น 9 2 9 8 9 1 9 3 9 8 เลขด่วนนะครับให้เด่น 4 4 1 4 2 4 5 4 7 5 มหารวยครับเด่น 6 เด่น 1 เด่น 3 6 4 1 7 3 8 5 9 ชะตาเลขเบิ้ลนะครับ 1 1 2 2 5 5 และก็ 88 ครับ